รีวิวเปิด YouTube นะ ออกจอ 2 ตอนนี้เราเปิดใน OBS แล้วเราก็สร้าง patch ไม่ใช่สิ crop เป็น patch ให้มันเรียบร้อย เพราะเดี๋ยวไอตัวนี้มันจะไปอยู่มุมซ้าย มุมขวาล่าง โอ้ ผิดหมดเลย ตอนนี้ในจอยังไม่มีอะไรนะ ในจอนู้นยังไม่มีอะไร นี่ให้ดูการเซตเฉยๆ แต่ละเครื่องเซตไม่เหมือนกัน เราส่งนี่ให้ไปจอ 2 จอ 2 ในที่นี้คือ HP ปึ๊บ ตอนนี้ไปจอ 2 แล้ว แล้วปิดนี่ได้เลย เพลงที่เราส่วนมากเปิดเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงนี้สมมติว่าเอาใหม่ สมมุติว่าอันนี้ อ้าวอันไหนวะ อันไหนสักอันหนึ่งอ่ะ กล้องไม่ค่อยตรงสมมติว่าอันนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าอันนู้นมันจะไม่เต็ม เพราะว่าเราเซตไว้ที่มุมขวาด้านล่าง กด ESC ให้มันมาอยู่มุมขวาล่าง อยู่ตรงนี้ เพราะเราเซต crop ไว้ตรงนี้ ตรงนี้พอดีเนี่ย เห็นไหมนี่ทริคเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆจากวุฒิอินทนิลนะครับ